โอ๊ย เห็นรูปนี้แล้วน่ารักบ่ไหวเนาะค่ะ กำลังใจของบอสกับซ้อเนาะค่ะ น่ารักจัง
ก็จะบอกให้รู้ ใจพี่มีแค่หนูอยากให้เธอเลิกเจ้าชู้นะ มาเป็นแฟนนะอยู่ I don't miss you ก็ใจมันรักแต่คุณ ใจต้องทำยังไงเลิกรักก็คงไม่คุ้มนะ จะบอกให้รู้ ใจพี่มีแค่หนูอยากให้เธอเลิกเจ้าชู้นะ มาเป็นแฟนนะอยู่ I don't miss you ก็ใจมันรักแต่คุณ ใจต้องทำยังไงเลิกรักก็คงไม่คุ้มนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจเธอมายืนหลอก ฉันมันคนใจง่ายแค่ขอเธอมากอด เธอทำให้ฉันหลงหลงเลยลืมทางออก
By D J
แค่อยากจะบอกเธอทำหัวใจของผมละลายละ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 ลายมองเธอสักกี่กี่ครั้งเธอยังน่ารักเหมือนเช่นเคยอยากชวนมาเต้นระบำบัมบะละลัมบัมบัมเลยเธอชอบพี่เต้นเลย ชอบเธอที่เธอ เธอมันน่ารักในปัตตภีนี้ หุ่นเธอเซ็ก
กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อค่ะ